ปล่อยขุนทรัพย์สู่ธรรมชาตินะคะ ไปเลย เนี่ยไปลื้อของยายอีกแล้ว ยายแก เก็บให้ดีแล้วหนู เบรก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  ฮึบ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 ขาก็จะมีตึงนะคะคุณแม่จ๋าลูกคุณ พาหนูเดินเหรอ วิ่งเลยลูกเร็วๆวิ่งวิ่งนะคะให้แม่ดูหน่อยเบรกก็ไม่อยู่นะคะวันนี้พ่อควานพามาเดินนะคะคุณแม่จ๋า นะคะชมนกชมกาไป นี่ ไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะอยู่ตรงนี้ทั้งวันแหละ ทานเยอะแต่ละวันเนาะคงลำบากพ่อควานนะคุณนะคะต้องหาอะไรให้เขาทานอิ่มเนาะใช่ค่ะคุณแม่ถ้าไม่อิ่มก็คือไม่นอนอย่างเงี้ยค่ะ จะไปถึงไหนไหมเนาะวันนี้เนาะไปฝั่งนู้นนะไปฝั่งนู้นก่อน เนี่ยแม่จะพาแม่ไปดูน้ำฝั่งนู้นน้ำมันขึ้นขนาดไหนแล้ว ดูคลองถนนแล้วคุณแม่ รถมาได้ไหมเนาะนะคะดีดี ออก มาเดินมา หลบรถหน่อยหลบรถหน่อย ไป ดูตูดไปก่อนนะคะดู รถมารถมาหลบรถหน่อย ไป วิ่งแข่งกันกับพ่อเร็ว วิ่งแข่งใครจะไปถึงเส้นชัยก่อน ใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนนะ เดินไปเร็วแข่งกันกับพ่อเลยไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ ฝนบ้านแม่ยังไม่หยุดเลยดีนะตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคุณแม่จ๋าตอนนี้บรรยากาศก็คือ จ้ามากนะคะแสงสว่าง <laughs> นำพาจริงๆนะคะวันนี้ ทานเยอะนะคะแต่ละวันดูนะคะคุณแม่ อึบอึบ ไปไปไปเร็ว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 เลี้ยงตัวเองเลยไป มา รถมาแล้วเนี่ยเร็ว เดี๋ยวซับเลี้ยงตัวเองแล้วนะคะ มาเลย ปล่อยให้เดินคนเดียวเลย ไปแล้ว ปล่อยแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยกล้องไม่อยู่กับที่ เห็นไหมรถมาแล้วลูก เร็วมาแล้ว เลี้ยงตัวเองเลยเราอ่ะ อึบอึบ เดินวัยรุ่นเสียงดังนิดนึงนะคุณแม่จ๋า เออเดินมาเลย ตีตูดเลย ตีตูดเลย พ่อตีตูดเลย นั่นวัยรุ่นวัยรุ่นขี่รถเสียงดังนิด ดูนะคะบรรยากาศบ้านๆเนาะนะคุณแม่จ๋าข้างตามธรรมชาตินะคะ เนี่ยก็จะพาน้องเดินบำบัดเดี๋ยวช่วงอย่างนี้เนาะนะคุณแม่จ๋านะ <laughs> วิ่งเลยลูก <laughs> วิ่งยังไม่ได้ค่ะเพราะขาไม่มีแรงเนาะนะคะ ฮึบฮึบ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปเลี้ยงตัวเองนะคะ ดูนะคะคุณแม่จ๋าไปเลย ขาก็ยังมีตึงๆอยู่นะคะยังมีตึงๆยังมีแบบสะดุดสะดุดอยู่นะคะคุณแม่จ๋ามีโมโหด้วยถอยก่อนแม่ควานน้องคนเดินนำหน้าเนาะนะคุณแม่จ๋าเดินนำหน้าขออนุญาตนะคะห่างๆน้องสักนิดเพราะว่าน้องเดินก้าวเร็ว เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูน้ำด้วยเพราะว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ดู เบรกจึก <laughs> เนี่ยนะคะก็จะพาน้องเดินบริเวณนี้เนาะบำบัดร่างกายไปเนาะนะคุณแม่จ๋าเพื่อที่จะยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะนะ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะก็จะประมาณนี้เลยนะคะคุณแม่จ๋าแต่ถ้าวันไหนฝนตกก็คงอดได้เดินนะคะมาชมน้องเดินได้นะมาพูดมาคุยกับน้องได้ค่ะนะคะ หรือท่านใดอยากมีรางวัลให้น้องได้นะนะคะนี่นะคะเดี๋ยวให้เขาเดินเสร็จก่อนนะคะต้องให้รางวัลตบท้ายแล้วกันเนาะนะทีนี้เดินออกกำลังกายไปก่อนเด้อ ดูตาแบบเคลิ้มเหมือนมีความสุขดูนะคะคุณแม่ ตาพริ้ม มาเถอะมาเถอะ อึบอึบ ปล่อยเดินหล่น จะไปเดินถึงไหน <laughs> เดี๋ยวเขาจุดประทัดหนูจะวิ่งไหมนี่ นี่ <laughs> มานะแม่วิ่งไปก่อนนะมาเด้ อ เกาตูดให้คุณด้วย มามามาค่อยๆนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะนะคุณแม่จ๋าเต็มไม้เต็มมือแล้ว ตีตูด พ่อตีตูดผมทำไม <laughs> บรรยากาศดีจังเลยขอเดินด้วยคนได้ไหมครับได้ค่ะคุณแม่จ๋านะคะมาค่ะมาค่ะนะบรรยากาศบ้านๆเนาะนะคะคุณแม่จ๋าเนี่ยนะคะเสียงนกเสียงกาบางทีก็เสียงเขียดจะนาน้อยนะคะ <laughs> ตามทุ่งนาเนาะนะคุณแม่จ๋าแบบนี้จริงๆนะคะแต่ว่าเวลาฝนตกก็คือเต็มๆเหมือนกันนะคะคุณแม่จ๋า โอ้เสียงกล้องกลางวานกับเสียงแม่ควานอีกเด้อนะคะมาเด้อมาเด้อ แม่เดินไปอยู่ในร่มก่อนได้ไหมอ่ะคุณซับ <laughs> ก่อนหนูจะมาได้ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว ถ้าให้เดินก็เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงได้อะค่ะคุณแม่จ๋า อ๋อยังไม่ถึงร่มอีกเหรอ นี่ <laughs> มาเร็วมาเร็วรถมาแล้วนั่นน่ะ ฮึบฮึบฮึบ ยะ อุ้ยยะ เอามาสิ รอพ่ออีกโอ้ยเนาะรอพ่ออีกมา <laughs> รอพ่อรอพ่อพ่อกระไดเนาะนะคะเดินมา เดี๋ยวไปดูน้ำเดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูน้ำก่อนนะคะคุณแม่ มาเร็วมาเร็ว